อืม มื้อนี้ เฒ่าแก่เพิ่นมีศรัทธาเพิ่นเอาหินมาบริจาคให้ทางวัดทรงศรีพัฒนารามมาเทเฮ็ด หนทาง เข้าในวัดเนาะ หนทางที่ในวัดเพื่อจะได้ เอ่อ เที่ยวสะดวกสบาย อืม อืม <laughs> อืม อันนี้ก็ถอยลงมา <laughs> นี่นี่นี่หลวงพ่อพระครูเพิ่น เอ่อ มาเบิ่งทาง อ่า เทหินเนาะ อืม
โอ้ใส่เห็นหลายดีเนาะ สามแล้วเนาะ
ถาม
เออสามได้ไก่อยู่นี่เนาะแม่นบ่
ครับ เทยายมันก็ดันง่ายแล้วกัน คันเทกองดันยาก <laughs> รถไถดันยากเด้ อืม อืม เลยดันเลย อันนี้ก็เป็นรถที่สี่เนาะ เอ่อรถที่สี่ เอาการ เทหินเฮ็ดไอ้ หนทาง รอบวัดในป่ายางก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะ เสร็จสิ้นวางช่วงบ่ายบ่าย บ่ายโมงเนี่ยประมาณบ่ายโมงเนาะ เพราะว่า บ่ได้มาถ่าย ให้เบิ่งเนาะในช่วงไอ้รถไถเพิ่นมาดัน แต่ว่าถ่ายให้เบิ่งแต่ว่าช่วงรถ ไอ้แก่หินเข้ามาเนาะ พี่น้องไปเบิ่งนำกัน นี่มันก็เลี้ยวมาทางนี้ละเลี้ยวขวามาทาง ทางป่ายางลงไปพูน เนาะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะสวยงามรถแล่นได้สบายละบาน ทางรอบวัดนะพี่น้อง ลงไปพุ่นก็ ไปออก ป่ายางออกป่ายางแล้วก็ไปคู่ฝายนะเนาะที่เลี้ยวเห็นขาวๆ เป็นคู่ฝายน้องน้ำฝายบ้านเนาะ อืม ก็คงบ่ ลงไปเบิ่งแล้วนะเอาท้ายให้พ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งแค่นี้เนาะ หอดนั่นล่ะ หอดคู่ฝายก็ขึ้นมาเป็นทางอ้อมวัดนะพี่น้อง จากคู่ฝายไปก็เป็นทางออกไปหาถนนเส้นใหญ่หันโค้งมานำคู่ฝายเนี่ยมา ไปหน้าวัดทั้งหุ่นเนาะโค้งขึ้นมาทั้งหุ่นทั้งหน้าวัดทั้ง ศาลาโบสถ์ลงมาทั้งผีทางอ้อมวัดนะพี่น้อง ออกมานำขางกำแพงมานี่ก็มาสอดออกมานี่เนาะครับ สอดขางกำแพงทั้งผีพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เด้อมาก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามให้เด้อพี่น้องบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังว่าแต่กดติดตามให้เบิ่ง กดติดตามเพียงแต่ว่ากดติดตามแค่นั้นนะพี่น้องก็ภูมิใจแล้ว นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องไปละสวัสดี